โอ้ขัน อืม เอาเด้อเมียบัดนี้
เราลงตึงกอง
นี่คือที่คัน
มันบ่ขันบัดนี้ คือหันคือเรียกกันอยู่ เอาเร็ว เอาเร็ว จัดไป จัดไป เอาอีกเร็ว เยี่ยม อีก อีก
ข้างนอกคัน
ขันแล้วบัดนี้ เอฟ ซี ถามว่ามึงคือนานขันเนี่ย แปดเดือนเนาะ <laughs> จัดไป เอาอีก ตอนนี้มัน
อืม ตัวคันจอก อืม
มันขันใส่กันเนี่ยเนาะ นกป่าหลายเนาะ เอาครับสรุปแล้วถือว่าขันแล้วบัดนี้ นกต่อดิน